สำหรับตัวเรื่องของภาษีเงินได้นะครับ บุคคลธรรมดาสำหรับพวกร้านอาหารนะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะรู้ว่ามันเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 8 คล้ายๆกับพวกขายของออนไลน์ หรือพวกขายที่ มีตัวของหน้าร้านนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือปัจจุบันนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัวของแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ที่ ร้านอาหารก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์ แต่มันเป็น ตัวของแอปพลิเคชันเข้ามาเป็นแค่ตัวกลางนะครับเข้ามาเป็นเหมือนตัวกลางเชื่อมระหว่าง ร้านค้านะครับกับผู้บริโภค แล้วก็มีตัวของเรื่องของการระบบการขนส่ง หรือเรื่องของแอปพลิเคชันที่เป็น Delivery นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าตัวของ Grab Line Man Food Panda Shopee Food นะครับ พวกนี้นะครับก็คือเอารูปแบบตัวของธุรกิจมาสวม และเก็บค่าบริการนะครับ ตัวของ ค่าบริการเรื่องของ ค่าธรรมเนียมค่าบริการต่างๆนะครับ เป็นส่วนของ เป็นค่าใช้จ่ายของร้านค้าไปนะครับ แต่ร้านค้ายังรับ รายได้แบบเต็มจำนวนอยู่นะครับ หลายคนผมได้คำถามมา ค่อนข้างเยอะนะครับว่า สรุปแล้วพวกแอปพลิเคชันนี้เราจะ คิดตัวของรายได้ยังไงนะครับสำหรับพวกร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านต่างๆที่ใช้ตัวของแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับ เรามาติดตามตัวของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเข้าใจคือว่ารายได้ของธุรกิจร้านอาหารนะครับ ต้องคิดจากรายได้ก่อนหักตัวของค่า GP นะครับ เพราะว่าเราต้องมองว่าค่า GP เป็นค่าใช้จ่ายของร้านค้า แต่เป็นรายได้ของตัวของแพลตฟอร์มนะครับ ดังนั้นเรา มองภาพนี้ให้ตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกก่อนครับ คิดจากทางร้านค้า โดยค่า GP จะ ถือเป็นรายจ่ายของร้านค้า ดังนั้นรายได้เกิดก่อนหักค่า GP นะครับ เมื่อนะครับตัวของรายได้นั้น เกินกว่า 1.8 ล้านบาท ก็ต้องไปจด VAT แล้วก็ต้องไปก่อนภายใน 30 วันนะครับ นี่สิ่งที่เราจะไปเจอคือว่าตัวของแพลตฟอร์มนี้อยู่ในประเทศไทยซะส่วนใหญ่ เพราะมันจะต่างจากพวกแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อย่าง ตัวของถ้าเกิดเป็นขายของออนไลน์ มันจะมีบางแพลตฟอร์มที่อยู่ต่างประเทศ เช่นตัวของ TikTok นะครับ อยู่ต่างประเทศ หรือตัวของ Facebook ซึ่งอยู่ต่างประเทศ แต่ตัว ของแอปพลิเคชันนี้อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ผมก็ยังนึกไม่ออกนะว่ามีตัวอันไหนที่อยู่ต่างประเทศบ้างนะครับ ดังนั้น ข้อมูลมันจะถูกส่งให้กับตัวของสรรพากรนะครับ แล้วก็ทางตัวของแอปพลิเคชันก็จะออกเพียงแค่ใบกำกับภาษี นะครับ ให้กับทางร้านค้า ดังนั้น ถ้าบอกว่าทำไมร้านค้าที่ขายผ่านตัวของแพลตฟอร์มนี้มีจดหมายส่งมาที่ ร้านค้าเกี่ยวกับเรื่องของการให้ไปยื่นภาษีนะครับ อันดับอ่อนสุดของจดหมายคือให้ไปยื่นภาษีนะครับ อันดับที่2ที่รองลงมาคือ ขอตรวจสอบตัว Bank Statement นะครับ อันดับ 3 ที่ตามนะครับมาคือว่า เขารู้รายได้เราทั้งหมดแล้วเขาก็ประเมินรายได้เรา แล้วก็เริ่ม มีค่าปรับพวก VAT นะครับดังนั้นถ้าเกิด step แรกส่วนใหญ่นะครับที่มีคนเข้ามาปรึกษาผมคือจะไปโดน step แรกคือว่าขายของผ่านตัวของแอปพลิเคชันพวกนี้ข้อมูลมันถูกส่งให้กับสรรพากรสรรพากรได้รับปุ๊บ ส่งจดหมายต่อ สรรพากรใช้ AI นะครับใช้ตัว Big Data ในการเก็บข้อมูลและ เรื่องของการปริ้นอะไรนี้ ก็คือลดตัวของต้นทุนไปเยอะมากนะครับ ดังนั้น ตัวของร้านค้ากรณีถ้าเกิดจด VAT ก็มีหน้าที่เรื่องของการออกใบกำกับภาษีนะครับค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม และจริงๆตัวถ้าเกิดมันเป็นตัวของค่าขนส่งอาจจะรวมไปถึงเรื่องของค่าขนส่งด้วยนะครับดังนั้นการจัดทำบัญชีร้านอาหารร้านกาแฟนะครับส่ง Delivery ทุกประเภทนะครับรายได้นะครับต้องมี เราจะเอายอดขายก่อน VAT นะครับ เพราะว่าค่า GP นี้เดี๋ยว เราจะเอามาหักได้กรณีเรายื่นค่าใช้จ่ายตามจริงเท่านั้นถ้าเกิดเรายื่นแบบเหมาจ่ายมันก็หักไปเลย 60% อะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องไปจัดทำนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมบางอันผมจะข้ามไปก่อนนะครับผมจะเน้นส่วนที่ สำคัญสำคัญนะครับส่วนที่สำคัญสำคัญ นะครับ เรื่องของการยื่นภาษีนะครับ ดังนั้นเรื่องของการยื่นภาษี 1ถ้าเกิดรายได้ 1.8 ล้านบาทต้องจด VAT นะครับ 2ถ้าให้มองว่า จะเปิดเป็นบริษัทเมื่อไหร่นะครับก็คือดูตัวของกำไร กำไรคือ รายได้หักค่าใช้จ่ายถ้าเกิดเกิน1ล้านบาทก็ควรจด VAT แต่ ผมก็จะเน้นนะครับว่าจด VAT ก่อนที่จะเกิน 1.8 ล้านบาท ตัวของรายได้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เหมาะสมสำหรับผมนะครับสำหรับในความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะว่าพอจด VAT แล้วมันมี ประเด็นเยอะมากกว่าจะเลิกยากมากนะครับถ้าเกิดจดในนามบุคคล นะครับ ดังนั้นตัวของร้านอาหารถ้าเกิดผมแนะนำนะครับถ้าเกิดขายโอเคมาระดับหนึ่งผมว่าหาโปรแกรมเข้ามาช่วย เรื่องของการลงบันทึกบัญชีนะครับ แล้วก็ กรณีถ้าเกิดพวกเอกสารพวกค่าใช้จ่ายถ้าเกิดเราจะ ทำตัวของค่าใช้จ่ายตามจริงควร มีการจัดทำตัวของเอกสารเพิ่มเติมเมื่อเราไปซื้อพวกสินค้าตามตลาดสด นะครับอันนี้เป็นเอกสารเข้ามาช่วยเรื่องของการควบคุมภายในและมันเป็นเอกสารสามารถเป็น ค่าใช้จ่ายของธุรกิจได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเรา อยากศึกษามันจริงๆนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเน้นในส่วนที่เราสนใจนะครับเราก็จะ ทำความเข้าใจมันได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวของร้านอาหาร นะครับ นี้ผมไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า มันมี ตัวประเด็นนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น ประเด็นใหญ่ๆที่ผมยกมามันจะไปเป็นเคสเรื่องของ1เป็นตัวของนิติบุคคล2การทำพวกค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับที่ผมจะเน้น นะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะไปเร็วนิดนึงนะครับ ดังนั้นมาส่วน สุดท้ายแล้วกันนะครับว่า กรณีถ้าเกิดเราจะวางแผนตัวของ Food Delivery พวกผ่านแอปนะครับ พวกนี้ มันจะมีตัวของค่าใช้จ่ายนะครับอย่าลืมนะครับว่าขายของออนไลน์ก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องต้นทุนค่าขนส่ง ร้านอาหารก็มีค่าใช้จ่าย ตัวของต้นทุนค่าขนส่งแต่ร้านอาหารผมมองว่า ตัวของร้านอาหารโดนตัวของค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูง ที่ได้ยินมาคือ 30% มันสูงกว่าตัวพวกขายของผ่านออนไลน์นะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าตัวต้นทุนนี้นะครับมันกลายเป็นถือว่าเป็นรายได้ของเราด้วยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องวางแผนเราต้องวางแผนตั้งแต่ตัวของ ค่า เราต้องรวมตั้งแต่ตัวของค่า ขนส่งค่าอาหารนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็น รายได้ส่วนหนึ่งของร้านค้าด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเมื่อเกิน 1.8 ล้านบาทต้องมาจดแวตและ ถ้าใครไม่ได้ยื่นภาษี นะครับ หลายๆปีเข้าสามารถถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้ถึง 5 ถึง 10 ปีได้นะครับอันนี้ คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ ดังนั้นนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตัวของข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ